วันนี้เราจะไปตลาดพลูกันนะคะทุกคนจอดรถไว้ที่วัดแล้วเราก็เดินกันมา นี่เลยสองข้างทาง ตอนนี้ประมาณ3 โมงนะคะ เราก็มาพักเหนื่อยที่คาเฟ่ก่อน คาเฟ่ก็จะอยู่ตรงข้ามกับตลาดพลูเลย ตรงข้ามกับโลตัสค่ะ คาเฟ่น่ารักมาก สั่งมัทฉะไปกับ มะยงชิดชีสพายนะคะ ตอนนี้เรามากินนี่ค่ะ กุยช่าย สะพานหัน นี่เลยนี่เลยทุกคน ชวา ใช่ ย่างกรอบ
ใส่เครื่อง
นี่อันนี้ก็เป็นรีดน้ำมันนะทุกคน รีดน้ำมันออก ระหว่างรอคิวเราก็มากิน กุยช่ายที่เราซื้อไปก่อนดูค่ะ อืม กุยช่ายกรอบมาก มันไม่เหมือนกุยช่ายอ่ะ อันนี้เป็นกุยช่ายแป้งบางคน ดูข้าวหมูกรอบหมูแดงค่ะ แล้วก็ตอนนี้รอคิวกระเพาะปลาอยู่ คิวก็ พอประมาณนะคะ ไม่เท่าไหร่ นี่จานนี้95 บาทค่ะ
อร่อยมากเลย
รถไฟก็ผ่าน มา กระเพาะปลาของเรา เมื่อกี้ชิมแล้วแบบโห
อร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
นะคะลอง
อืม รสชาติแบบไม่ต้องปรุงเข้มข้น
มีเลือดด้วย
อร่อยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ อืม
เขาต้องทำให้มันคง
ดี อืม อือหือ ใครมาตลาดพลูนะก๋วยจั๊บนี้คือต้องโดนเอ้ยไม่ใช่ก๋วยจั๊บอะไรวะกระเพาะปลา อืม กระเพาะก็ โอ้โหเครื่อง
ดูขนมเบื้องอีก
ในเขาก็ดี
ไอ้แม่ ขนมเบื้อง
อือหือ ต้องจัด
นายกล้าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้องเล็กต้องเล้ง
อือหือดีอ่ะ อันนี้อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อร้านถัดไปโซนนี้เขาก็จะมีแต่แบบว่า เหมือนอากงอาม่าอะไรแบบเนี้ยก็คือตามรอยร้านเด็ดจริงๆ ที่เขาทานกันมาตั้งแต่เล็กๆ เราอยู่ฝั่ง ที่เขาก็จะทำแป้งตรงนี้เลย เดี๋ยวกำลังจะปั้นเสร็จแล้วแล้วก็ไส้ ก็ทอดสดๆ เก็บชุดเล่นน้ำเลย จ้า เดี๋ยวแม่เล่นด้วยจ้า ดูดิ ดูลมดิ ลมอะไรอ่ะเท่อะ ก็ตามอย่างนี้เลย วันนี้อิ่มทุกคนจุกเลยนะคะ เมื่อกี้แอบเห็นอะไรนะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อีกหนึ่ง ก็น่ากินอยู่ แต่ว่าพอแล้วอิ่มแล้ว เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่นะคะ แล้วก็นี่ไง โอ้โหสเต็กอันนี้เห็นใน TikTok เมื่อกี้เปล่า ไปค่ะ วันนี้เรากลับกัน bye bye ลูก bye bye กลับก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ